สบายดีสบายดีมือนี้สิมาลองเฮ็ดบันไดหรือว่าขั้นใดขั้นใดไม่ไพ่เป็นขั้นใดที่พับได้สามารถพับได้เอาไว้ใส่ในบ้านในเหือนของเรามีเวียงมีงานยิงไดหาก,ก็ใใสไม่ไพ่เนี่ก็เป็นไม้ที่หาง่ายอยู่บ้านเขาก็มีหลายไม่ไพ่นี่เนาะ อาอย่างใส่ประโยชน์มันหลายอย่างเมื่อนี้ชิมาเฮดบันไดหรือว,ว่าขั้นใดหลังจากเขาก้าเกี่ยมแล้วเขามาเลาะตามาทำไมตามันออกแล้วเขาก็มาเทกวัดระยะระยะห้างของขั้นใดเขาจะเอาซ้ำใดอะรน่ะห้างของขั้นใดเขามากักซ้ำใดเนาะเขามากัามากสามสิบ เซนติเมตรบวสี่สิบก็ได้เนาะอันนี้ข้าพเจ้าจะเอาสี่สิบจะเอาสี่สิบเซนติเมตรหลังจากได้แล้วเขาก็มาหมายเนาะหมายหมายบอลเขาสิเจาะบอลบอลเขาสิซ่วเนาะหลังจากหมายแล้วเขาก็เอาซิ่วยัมาเจาะบอลที่เขาหมาย หรือบางคนจะใส่สว่านก็ได้นะใส่สว่านเจาะก็ได้แต่นี้ใส่ซิวเพราะว่าเขาจะได้เจาะไม่ปอกนี่สิง่ายกลัวเจาะไปตามบอนที่เขาหมายไว้แต่แต่ละบอนที่นี้มีมีห้าขั้น ปานใดที่ว่าบ่สูงปานใดเนาะบ่บ่ยาวปานด5ขั้นเอาหมายแล้วเฮาก็เจาะไปตามขั้นที่เฮาหมายไว้ แล้วเขาก็มาประกอบหลองเบิงประกอบหลองเบิงว่ามันยังคาบ,บนใดเอกก็มาดัดมาแก้ประกอบหลองเบิงก่อนลังจากประกอบแล้วเขาก็ได้มาออกแล้วเอาไปเผาไฟอีกบบหนึ่งหนึ่งหมอด้นตัวนี้เขาก็จะได้เอาไม้มาเผาไฟเพื่อป้องกันบ่ให้หมอดกิ อพอไฟลนไฟแล้วหมอจะบุกอีกไม่ก็จะเพิ่มความแข็งขึ้นอีกต้องได้เผาไฟาไม่แม่และก็ไม่คั่นไม่คั่นเขาก็เผาไฟตูกันจากนั้นเอา,าอนามัย ามาเซ็ดมาทำไมมาพัดพอให้มันเปื้อนหลเนาะเพราะว่ามันมีขี้ฝุ่นขี้เท่าเ็จออกทำความสะอาด นี้เฮามาเจาะหูเนาะเจาะหูกับน็อเจาหูไว้ใส่น็อตบนหัวกันได้เป็นบนหัวสุดเอาใส่สว่านเจาหูเพื่อว่าจะเอาน็อตใส่ ตอนการประกอบหลังจากเอาทำการอนามัยสเสร็จเรียบร้อยแล้วออก็มาประกอบประกอบเข้ากันตามหูเทียบของเจะไม่ขั้นที่เขาจะมาประกอบนะั้นมันก็จะเสมูกันขั้นทางถึงทางถึงสุด สั้นกว่าแต่ขั้นทางลุ่มจะยาวกว่าเพราะว่าเอาเฮ็ดขั้นใดนี้ต้องได้เอาทางลุ่มกว้างกว่าทางทึงเพื่อจะกันโยงเงกเยาะบอกให้ถ้มันโยเงเยกหลายแล้วครับนำนักเขาได้ดีให้ทางลุ่มกว้างกว่าทางทึงประมาณ10บ5าเซน นี่ทางถึงค่อยได้เอา30เซนสามสิซนทางลุ่มก็เอา4ี่สิบห้าเซนกาก็ประกอบใส่ด้านที่เฮาจะใส่งานเฮาก็ใส่5้าขั้น แต่เนี้ห้าของั้นกันสีสิบเซนหลายด้านที่เฮาก็่ได้ใส่งานเป็นด้านขาจังเป็นด้านขาจังเฮาก็ใส่จาก3าขั้นก็พอแล้วก็ใส่ไม้ยิงไว้อันนี้เป็นการประกอบเป็นการประกอบเขาสองด้านแล้วอันนี้เฮาก็ตั้งขึ้นมาเบึง้งตั้งขึ้นมาบิ้งว่าเฮาใส่งานได้หไหนๆตั้งขึ้นมาเบิง้ง ความแน่นหนาสัมใจเนาะสูงประมาณนี้แหละสูงประมาณนี้ถือว่าใช้งานได้ในห้องเือนห้องถือว่านอกห้องเือนเฮองก็ใช้งานได้นะอันนี้ไปตั้งในห้องเงอนเฮองที่ลองเปลี่ยนดอกไฟนะเปลี่ยนดอกไฟที่ขาดแล้วเอาดอกไฟใหม่มาใส่ที่ขึ้นไปลองเปลี่ยนดอกไฟบึง้งสิได้บอก ขั่อนุดเนาสามารถยังนอีันนึงได้อนี้พอาถึงเปลี่นดอกไฟเอาดอกไฟใส่ดอกไฟใหม่ใส่ใส่ได้หลใดไฟเรร้ยมาลองใต้ไฟลองบิ ใส้ไฟลงบึงที่ได้บอกถือว่าใส่ได้เนาะอ๋ออันนี้ก็เป็นในบ้านในเฮือนหฮอเห็ดไว้ถือว่าเฮาบ่ได้ใส่งบประมาณเอาเห็ดอีเฮามีไว้ใส่ในบ้านในเฮือนห่าคัดถื่อใจในใดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้เอ,อเพื่อเป็นกำลังใจขอบใจหลายๆ